ดี
สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะมารับชมอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะในเจ้า D-Max สามจุดศูนย์ Smart สี่คูณสี่ นะครับปี สองพันยี่สิบสอง เป็นไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับนี่เราจะไปเล่นน้ำที่ <laughs> ที่ไหนโชเฟอร์ ได้บันทึกไว้ด้วยนะครับวันนี้วันที่
ริมน้ำสุราษฎร์
สิบห้า นะก็ดีทางเทศบาลสุราษฎร์เนี่ยเขาเปิดให้เล่นน้ำใช่ไหม
เดี๋ยวเลี้ยวขวานะ
เพจเขา นี่ดูดิว่านั่งนี่นั่งมาสี่เอ่อสามคนกับอีกหนึ่งตัวนั่นเองนั่งสบายไหมโชเฟอร์
สบาย
สบายอยู่ ก็คือความกว้างขวางของเจ้า D-Max เนี่ยถ้าเทียบ Revo เนี่ยคันนี้นั่งเป็นไงมั่งเนี่ยเดี๋ยวให้ดูดูการนั่งก่อน นี่เราจะไป เล่นสงกรานต์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะขยับไปนั่งข้างหลังกันแต่ตอนนี้ไปรับคนก่อน นี่คนดูโคตรแน่นนะครับนั่งเป็นไงโชเฟอร์สบายไหม
สบายดีแหละ
กับ Revo อะ
คันคันรีโว่ไม่ รีโว่ไปวะไม่รู้อ่ะคันไหนไปวะไม่ค่อยได้นั่งรีโว่มั้งนี่ ถ้านั่งสามคนรีโว่มันติดตรงนี้เลย
อ่า
รู้สึกว่า
ตัวที่เคยนั่งใช่ไหมเมื่อก่อน
เออ
เนี่ยเรานั่งกับนายหัวโชเฟอร์เนี่ยนั่งแบบนี้เมื่อก่อนตอนที่ไม่ได้เอา สี่ประตูนะช่วงนั้นในรีโวนั่งไม่ได้นะแบบนี้แต่ D-Max นั่งได้กว้างขวางนี่ confirm เลยนะจะผู้ใช้งานจริงนี่นั่งมาสามตัวเอ้ยไม่ใช่สามคนกับหนึ่งตัวกุ๊บกับนี่ <laughs> เอาเดี๋ยวมาดูอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับนี่เมื่อกี้นายหัวเติมเต็มถังไปนะ เต็มถังเกือบ สองพัน สองพัน กว่าเลยถ้าหมดขีดหมดแรกๆเลยนั่นนี่แต่ว่านี่อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยของ D-Max ตอนนี้เคลื่อนสี่ล้อใส่ยางรีลมครอสวินนะขนาดยางสองสี่ห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบหกนะเลี้ยวไหนบอกกูด้วยนะโชเฟอร์ นี่ก็ได้สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อลิตรนะเนี่ย
ถึงทางเลี้ยวข้างหน้านี่เลี้ยวขวา
นี่เหรอ อ่ะ
ข้างหน้าเนอะ
สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อลิตรนะหนึ่งถังเนี่ยในไมล์ที่มันบอกเนี่ย วิ่งได้เจ็ดร้อยเก้าสิบกว่าโลนะ
เนี่ย ตรงนี้อ่ะ
ก็อัตราสิ้นเปลืองแม่งพอๆ MU-X เลยคุณคิดดู แต่ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะต้องย้ำกันอีกทีว่าเครื่อง สามพัน นะที่ผมกดกดดูเนี่ยเมื่อกี้วิ่งได้เกือบเจ็ดร้อยกว่าโล นะมันขึ้นอยู่กับเออคุณขับเร็วขับช้าด้วย นะครับแต่เอาเป็นว่าเออ จะได้รู้ไปเลยว่านี่เห็นไหมตอนเดียวเครื่อง สามพัน กับสี่แต่ยางมัดนะอัตราบริโภคเท่ากับ MU-X เดิมๆรถเดิมๆล้อเดิมๆล้อใหญ่ๆเลย หนึ่งจุดเก้า นะเออ ใช้ได้ไหมนะก็ภาระโรดมันก็เป็นปัจจัย อีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้ มันกินน้ำมันพอๆกันนะ นะโอเคประมาณนี้ละกันนะเดี๋ยวก็ไป เปลืองมินปากกูเลยไง
สองนาที
สองนาที <laughs> กูไม่รู้จะพูดอะไรต่อเนี่ย ก็คือนี่ไมค์ของมันมันไอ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 การตั้งค่ามันเนี่ยมันดูได้นะตัวตัวนี้ดูได้โคตรเยอะเลยแต่ว่ามันต้องกดนะข้อเสียมันก็คือต้องกดมันไม่เหมือนตัว Z นะตัวเกรด Z ขึ้นไป นะเพราะว่ามันมันต้องกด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 ดู นะแต่ถ้ามันบอกหมดเหมือนตัว Z หรือว่าตัวเหมือนใน MU-X เนี่ยก็จะดีมากเดี๋ยวนี้นะ
อืม
มันก็จะดีมากนะเราไม่ต้องกดดูเยอะนะ แต่ก็ดีนะมีมาให้ดูก็ดี นะครับนี่เดี๋ยวเราไปสุราษฎร์กันนะครับโอ้แบบ เขาจะเล่นน้ำกันนะวันนี้โอ้โหแบบเหมือนอีสานเลยคุณคิดดูอีสานเนี่ยก็เล่นสามวันสามคืนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะไอ้นี่สุราษฎร์เขา เตรียมรถแทงน้ำมาแล้วนะนี่ในเพจสุราษฎร์ อะไรนะเราสุราษฎร์อะไรไม่รู้นะ เขาเตรียมนะรู้สึกว่าเป็นประเด็นดราม่าแล้วคราวนี้เขาเขาเขาเออเขาไงโชเฟอร์บอกไปดิ
เขาจัดให้เล่นก็แล้วกันนะอย่าดราม่าเลยพี่จัดให้เล่นแล้วกันนะ
เขาให้เล่นเลย ไม่ที่ตอนแรกที่เขามีประเด็นดราม่า
เออไม่พื้อไม่พื้อไม่ต้องดราม่าอะไรแล้วนะ
<laughs> มึงก็มันได้พูดยาวๆไปสัส นะเดี๋ยวคลิปจะสั้นเกินไปเราต้องนอกเรื่องนอกทะเลไปมั้งนะ นี่เรามารับพี่ของน้องกุ๊กกับนะก็คือพี่พีนะ นี่ มาดูซิว่ารถรั้วจะเล่นน้ำสนุกไหม ก็คือจะเอา วี เอ็กซ์ ไปเล่นก็ไม่ได้นะ <laughs> ต้องตั้งน้ำไว้บนหลังคา ไม่เป็นไรในหัวเรารถเยอะนะนี่ ถึงไหนแล้วมันเนี่ย
ถึงแล้วนะ
นี่นะครับ เต็มถังนะน้ำมันเต็มถัง ไม่แน่ใจว่าถังน้ำมันมันโอ้โหเงาแพลบกันเลยทีเดียวเชียว ถังน้ำมันมันแปดสิบลิตร หรือว่า เจ็ดจุดหก ลิตรนั่นมิวเอ็กซ์แปดสิบลิตรแต่ตัวนี้ไม่ไม่รู้นะสับสนเหลือเกินในสเปคมัน
บ้านพี่พีทไงลูก
โอเค
วันพีพีใช่
แบบหนึ่งนะเดี๋ยวเอาน้ำขึ้นถังก่อนแล้วก็มาคุยกันสักเล็กน้อยเพื่อไม่ให้มันสั้นเกิน แน่นอนแล้วดีแม็กก็ประหยัดอยู่แล้วนะแต่ว่าประหยัดอยู่ในเกณฑ์ที่พวกคุณรับได้หรือเปล่านะส่วนตัวผมก็รับได้แหละยางใหญ่โหลดเยอะ นะครับ เนี่ยถ้าเอายางชุดนี้ไปใส่ใน MU-X เนี่ยก็จะสิบโลลิตรนะแต่ในมีเอ่อในในตอนเดียวกับเพื่อนสี่ล้อเนี่ย ได้สิบเอ็ด นะ เออ ก็ประมาณนี้ โคตรร้อนนะอากาศโคตรร้อนมากเนี่ยต้องไปสาดน้ำในเมือง โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะนี่ เดี๋ยวเตรียมตัวไปเล่นในเมืองนะเดี๋ยวไปดูซิว่าขับในเมืองเนี่ยเมื่อยขาหรือเปล่านะรถติดติด คนเยอะๆนะแต่บอกได้คนเดียวรุ่นนี้คลัตช์ขับสบายมากนะเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม